สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูไข่เจียวมาม่าค่ะ วันนี้ในการที่เราจะรับประทานมาม่าจะไม่ซ้ำซากจำเจอีกต่อไปนะคะ ก็เลยจะทำเมนูนี้มาฝากเพื่อนๆค่ะ เราก็ง่ายมากทำไม่ยากเลย มีความอร่อยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยเราจะใช้มาม่าทั้งหมดหนึ่งซองค่ะ จากนั้นค่ะเราก็เทน้ำร้อนลงไป ขั้นตอนตรงนี้นะคะ จะทิ้งไว้ประมาณสองนาทีเพื่อให้เส้นมาม่าสุกค่ะ ต่อไปนะคะ ผงมาม่าเราก็ใช้ด้วยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นรสต้มยำค่ะ เส้นมาม่าก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปกรองเอาน้ำออกค่ะ กรองเอาน้ำออกเสร็จเรียบร้อยมานะคะ เทใส่ลงในถ้วยค่ะ จากนั้นไข่ไก่ทั้งหมดสามฟองค่ะ ตอกลงไปค่ะ เมนูมาม่าไข่เจียวนะคะ เข้าแล้วก็พอเหมาะพอเจาะที่สุดนะคะ มาม่าหนึ่งซอง ไข่ไก่สามฟองนะคะ กำลังพอดีค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติค่ะ เราจะใส่ซอสหอยลงไปเล็กน้อย ผงมาม่าค่ะ รสต้มยำใส่ลงไปนะคะ ใส่แบบที่เป็นน้ำมันแล้วก็ใส่ที่เป็นแบบผงค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการตีไข่ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เราตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณนะคะ อย่าใส่มากแล้วก็อย่าใส่น้อยจนเกินไปค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนค่ะ เราใส่ไข่ลงไปค่ะ ตอนแรกที่เราติดไฟนะคะ เราจะใช้เป็นไฟกลาง พอน้ำมันร้อน เทไข่ลงไป ให้เราปรับเป็นไฟอ่อนเลยนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆทอดค่ะ ไข่อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็สุกแล้ว แล้วก็เหลืองสวยแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมากลับไข่กันค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่แน่ใจในการกลับไข่นะคะ ก็ให้ใช้เป็นจานได้ แต่วันนี้เราจะลองกลับไข่โดยใช้ทัพพีค่ะ และก็กลับออกมาได้สำเร็จสวยงามมากค่ะ ขั้นตอนตรงนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆ ค่อยๆรอจนกว่าเขาจะสุกนะคะ แล้วก็ใช้ทัพพีนะคะ ที่อยู่ในมือค่อยๆหมุน ค่อยๆคนเขา แล้วก็ต้องคอยเช็คอยู่เรื่อยๆนะคะ ว่าข้างล่างเนี่ยกรอบหรือยัง ข้างล่างสุกแล้วหรือยังค่ะ แล้วเราก็แง้มดูอีกครั้งค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ ข้างล่างสุกแล้วสีสันสวยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ แล้วก็ใช้มีดตัดเป็นชิ้นๆพร้อมที่จะรับประทานค่ะ ก็ใช้จานกลับมานะคะ หน้าตาอีกด้านหนึ่งออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูไข่เจียวมาม่าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเมนูไข่เจียวมาม่าที่ช่องอร่อยแบบบ้านๆได้ทำให้เพื่อนๆได้รับชม แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ